สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน มาอัปเดตนะครับ เหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญ Bitcoin นะครับ ในมุมมองของช่อง bts Official นะครับ ครับ คนไทยสามารถใช้ Bitcoin เพื่อซื้อตั๋วหนังในเมเจอร์ได้แล้วนะครับ นี่จะเป็นข่าวน่าตื่นเต้นสำหรับวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ ของไทยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากในวันนี้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ได้ประกาศเปิดตัวโครงการนำร่องทดลองรับแลกบัตรชมภาพยนตร์ด้วยคริปโตเป็นครั้งแรกนะครับ ของเมืองไทยนะครับ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปถือว่าเป็นโรงภาพยนตร์รายแรก ในอุตสาหกรรมบันเทิงที่ ทดลองรับชำระเงินด้วยสกุลดิจิตอลนะครับ หรือคริปโตเคอเรนซี เพื่อแลกรับตั๋วหนังโดยในช่วงแรกบริษัทประกาศว่า พวกเขาจะรับเฉพาะบิทคอยน์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้รับเฉพาะบิทคอยน์ ไม่รับคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะครับ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ได้จับมือร่วมกับบริษัท Rapid Play นะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ในการนำร่องระบบดังกล่าว เพื่อรองรับการรับชำระด้วยสกุลเงินคริปโต ปัจจุบันเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์มีสาขามากกว่า 143 สาขาทั่วไทยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ และยังมีอีก 7 สาขาในกัมพูชา 9 สาขาในลาวนะครับ โดยเมเจอร์จะใช้ระบบ Rabbit Point of Sale นะครับ ในการชำระด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับระดับ Payment Gateway ที่มีที่อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนการใช้ Bitcoin แลกรับตั๋วหนังนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Rabbit ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถนำสกุลเงินดิจิตอล มาเก็บไว้ เพื่อนำไปใช้บริการต่างๆนะครับ ผ่านทางระบบของ Rabbit นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ลูกค้าแลกรับตั๋วหนังได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วหนัง อัตโนมัติ e-ticket นะครับ โดยกดเลือกภาพยนตร์และ ตัวหนังที่นั่งที่ต้องการแล้วเลือก e-wallet แล้วก็เลือก Rabbit นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ หลังจากเลือกใช้ด้วย Rabbit แล้วจะมี QR code ขึ้นบนหน้าจอนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสแกนเพื่อใช้สกุลเงินดิจิตอลแลกตั๋วหนังนะครับ หลังจากที่กดยืนยันเรียบร้อยแล้ว ตู้จะพิมพ์ e-ticket ออกมา และลูกค้าสามารถนำไปใช้ เข้าชมภาพยนตร์ได้ทันทีนะครับ ทั้งนี้เมเจอร์ในฐานะผู้ประกอบการที่ขายตั๋วหนัง จะได้รับเงินเต็มจำนวนจากราคาตั๋ว โดยที่ไม่ต้องรับความเสี่ยง จากความผันผวนของราคาบิทคอยน์นะครับ เนื่องจากมีแอป Rabbit เป็นตัวกลาง ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ บริการระบบบริหารการรับแลกสินค้า และบริการด้วยสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ผู้บริหาร Rabbit กล่าวว่า ผู้ใดที่สนใจ จะทดลองแลกตั๋วหนังด้วยบิทคอยน์จะต้องมีแอปพลิเคชัน Rabbit ก่อน จากนั้นก็ทำการโอนบิทคอยน์ที่ตัวเองมีเข้าไปในแอป Rabbit เพื่อแลกตั๋วหนังนะครับ ในอนาคตนะครับ Rabbit จะมอง partner รายใหม่ๆต่อไปนะครับ ในอนาคตนะครับ Rabbit จะมองหา partner รายใหม่ต่อไป เพื่อที่จะทำให้คริปโตเคอเรนซี เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวผู้คนมากขึ้นนะครับ และเป็นการส่งเสริมให้หน่วยธุรกิจ และผู้สนใจสามารถนำการใช้สกุลเงินดิจิตอล ไปต่อยอดกับกิจกรรมทางธุรกิจ ที่ทำอยู่ให้เติบโตไปได้นะครับ พร้อมกับกระแสของสกุลเงินดิจิตอล ที่กำลังร้อนแรงและกำลังเป็นที่สนใจของทุกประเทศทั่วโลกอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับสกุลเงินดิจิตอลรวมถึงบิทคอยน์ ก็สามารถใช้ ชำระสินค้าแล้วก็บริการอื่นๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ